แห้งเลยนั่งบ่
ตอนมันล้มพระมาหั่นแหละได้นั่ง
อืม
บัดนี้เช้าพระแล้วก็พากันนอน
พากันกินข้าวหรือบ่
นะ
กินข้าวหรือยังคะ
ยัง
ฮะ ยังค่ะใช่หรอว่าเด้อ
ยัง
ยังค่ะ
อ่า
ยัง
ยังไม่ได้กินค่ะ
<laughs> ยังบ่ได้กิน ยังไม่ได้กินค่ะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
อ่าเอาข้าวจี่ไปค่ะ
ขอบใจเด้อขอบคุณค่ะ
ก่อน อ่า
บ่บ่ว่า
อ่าเถอะ เดี๋ยวบางเทื่อตอนเที่ยงก็สิได้ซื้อมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปซี่นี่ยันไปทางใดบ่ได้ล่ะ เนาะคนกับแนมบ่เห็นหุ่งไง โอ้น้ำ น้ำเต็มเลยทุกคนเลย สบายดีพี่น้องสบายดี หายามเช้าๆทุกคนเลย สบายดีเด้อหมู่เพื่อน พ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสู่คนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ โดยพี่น้องสบายดียามเช้าๆมื้อนี้พี่น้องประมาณเจ็ดแปดโมงก็บ่เช้าปานใดดอกต่างแต่ว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกบ่หยุดเลยแต่คืนนี่ ตกแห้งอีกบาดนี้ ก็เลยอ่า เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงผู้ใดน้องไอเดียพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับพ่อเฒ่าเพิ่นที่ว่า หูตาก็ยังบ่เซาคัก แล้วเพิ่นสิอยู่จังใดเด้เนาะ กลางคืนมากันคิดอยู่ได้ทุกคนเลย อ่าตุชิตก็คิดอยู่ว่าน้องไอเดียเพิ่นสิอยู่จังใดเด้คือยามตอนเช้าบัดนี้ได้กินหยังแล้วบ่เนาะข้าวน้ำด่างพื้นด่างไผ่เตาไผ่มีหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อ่าจักเพิ่นสิอยู่แนวใดพี่น้องเนาะ ก็เลยซื้ออาหารเป็นอาหารที่ว่าซื้อมาแล้วเพิ่นกินได้โลดนะเนาะ อ่ะ ตัวมันง่ายก็เอาเป็นข้าวจี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตลาดก็ยังไม่ได้ขายหยังเลยพี่น้องเพราะว่าฝนตกตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ตีงตัวบ่ได้ ก็เลยขี่รถจักรก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะที่ชิดก็เลยเอารถใหญ่มามื้อนี้จ้ะ เพราะว่าคำว่าสิเอารถใหญ่มาคู่มืออะไรก็บ่ได้พี่น้องน้ำมันก็แพง อีกอย่างรายได้เฮาก็มันยังได้บ่หลาย ก็ขี่รถจักรซะเนาะคันว่าบ่จำเป็นถ้าจำเป็นอะไรแบบนี้ตุชิดจึงขี่รถใหญ่หรือว่ามีเวียกมีงานเนาะมีงานขนเครื่องขนของให้อ่า แต่ละเคสบ่จังซี่เนาะผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้ชื่อนั้นชื่อนี้ให้ สมมุติว่าเป็นจำนวนหลายก็จังใช้รถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ไอ้รอตุชิตก็บ่อยากขี่ดอกรถใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเบิดน้ำมันหลายเนาะ โอเคพี่น้องก็ แต่มาฮอดเฮือนน้องไอเดียนี่ก็ฝนยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ยังตกลิ้นบ่ได้หยุดเลยแล้วก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิบ่ได้ใช้ไมค์พี่น้องเสียงก็สิบ่ชัดเจนแน่เด้อเพราะว่า มันเสี่ยงพี่น้องเนาะเป็นห่วงไม้เพราะว่ายันไม้ถึกน้ำแล้วมันสิเพพี่น้องเฮาก็ซื้อมาแพงเฮาก็รักษาเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกก็จะรักษาเพราะว่าเพิ่นห้ามว่าให้ถึกน้ำ อย่าให้ถึกน้ำพี่น้องเนาะเพราะว่าราคามันก็สูงอยู่เฮายันเพื่อสิหาได้เนาะ เพราะว่าเฮาทุกอย่างที่ได้มามันก็สำคัญเราต้องรักษาโอเคพี่น้องเดี๋ยวตุชิตพาเข้าไปหาน้องไอเดียเนาะ ซื้อข้าวจี้มาให้เพิ่น ก็เพิ่นก็บ่ใส่หมักเผ็ดเพราะว่าเพิ่นว่ากินเผ็ดบ่ได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะไปทุกคนไป อ้าวพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึง เบิ่งดูพี่น้องไอ้คนนี่ อ่าเบิ่งแว่นรถผม ยังปุเปะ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 อยู่ เพิ่นอยู่ในไหนเด้สอง อ่าเฒ่าลานเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ ไป้าป้าป้าลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งพี่น้อง ลงไปเบิ่งน้ำกันอืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ตั้งคันจ้องก่อนป่านนี้พี่น้องเนาะ ก็บ่ถึงขั้นแบบว่า แห้งปานใดพี่น้องเอ้ย อ่ะแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ ขออนุญาตเอา เอาที่ให้เพิ่นก่อน เอ้ย โอ้ทุลักทุเลคลิปนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆน้องเนาะ อัดประตูก่อนประตูรถ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกลิ้นเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่ผม คึมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าบริเช้านะมื้อนี้ยันเบิดมือพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ยเบิ่งเบิ่งลูกสาวเขาอยู่เฉยเด้ เนาะอันนี้ ฝนตกสิอยู่ในใดเด้อันนี้ อ่า
สบายดี
อ่าสบายดีลูกโอ้ยสบายดีพ่อเฒ่า
เอ้ว่าคือ
อ่าพากันอยู่นะใดอันนี้เบิดคืนเลยบ่
อยู่ว่า คืนเลยเปียกเลย
อ่าบ่ได้ปูเลยบ่อันนี้
บ่แล้วกูบ่ได้เปียก
ปูบ่ได้ข้างไว้ไปสิเลย อืมบ่ได้พากันนั่งแบบซี่เบิดคืนนะวะ
นั่ง กันนั่งอยู่บัดนั่งกันนั่งบัดนั่งตอนมัน
บาดมันแห้งเลยนั่งบ่
ตอนมันล้มพระมาแล้วได้นั่ง
อืม
ไม่ได้เช่าพระแล้วก็พากันนอน
พากันกินข้าวหรือบ่
ยัง
กินข้าวหรือยังคะ
ยัง
ฮะ ยังค่ะใช่หรอว่าเด้อ
ยัง
ยังค่ะ
อ่า
ยังยังยัง
ยังค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ให้เจ้าสอนให้เว้าไทยนำเด้อ
ยัง
อ่า
ยังทันกินข้าว
ยังไม่ได้กินค่ะใช่หรอว่าเด้อ
ยังไม่ได้กินค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินค่ะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
อ่าเอาข้าวจี่ไปค่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณ
ค่อยอ่าค่อยบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะจะเราไปเยอะฟังกัน
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าเนี่ยนะขอบคุณนะคะ
นี่แบบพระเฒ่าเว่าเราเว่าม่วนครับ อ่าของเจ้าแม่นนะ ค่อยบ่ได้ใช้หมักเพชรให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่า
คนไทยเขาบ่ได้บอกนะว่าเสียงนุ่มนิ่ม
โอ้ยแหบ
งอกับผู้ชายกะ
ให้นี่
ของอีพ่อเจ้าอันน่ะของพ่อเฒ่าอันน่ะใส่นมให้เรากิน อ่า
กันว่าคือกันกับบางสิทธิ์จ้า จ้า
เจ้าก็ห่อใส่ถุงยางได้มันสิเหียระวังมันเหียได้ บ่แม่นหมักเพชรอันนั้นน่ะซอสซอสซื่อๆมันบ่ได้เผ็ด
ชอบคือ
ซอสอันเจ้าใส่เฟอร์เด้ อ่า ฮะ
อืม
บ่ได้เผ็ดบ่ได้เผ็ดกินรส กินเผ็ดนิดนึงก็บ่ได้ทุกคนเอ้ย
ช็อต
ซอสมันเป็นซอสเจ้าจะกัดสองสองก้นไหมกัดก้นหนึ่งแล้วกัดเลย
อืม
ซอสมันสิย่อยเหียลงเลยรู้ไหม
อืม
อืมเจ้าต้องกินเบื้องใดเบื้องหนึ่งแล้วเจ้ากินเลย
อืม
ปลาเฒ่าอดเอาก้อนเนาะ <laughs> หรือว่ากินได้บ่ปะเตว่าอะไรเนาะยันยันมันพิษ มันมีหลายแนวปนกัน
ครับผมคิดสาย
ฮะ
ใส่ก็ใส่อันนี้ละล่ะ
ย่าน บ่บ่กล้ากิน
เนาะอันนั้นแล้วบ่บ่อยากกล้าให้กิน น้ำตายังออกอยู่บ่
ออกอยู่
อืม
ออกอยู่ บ่หลาย แต่ว่า
โอ้ยันเบิดมืออยู่พี่น้องเอ้ยมือนี่
มันมืดแล้ว
อ๋อ บ่ได้ง่าย
แล้ว
อืม
อยู่ในเรือน
ฮะ
อยู่ในเรือน
คุณไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ดีแล้วคุณจะได้ไม่ไปเที่ยว
เสียไม่ได้
อ่ะไปไปกินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะพาทุกคนไปเบิ่งก่อนสภาพ เพื่อนชานเป็นอะไรโอ้ย
มาไม่ได้แล้ว
นี่เตาไฟกับพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดแนวใดกินอันนี้ ข่อยเว้าอยู่ตุชิดเว้าอยู่ตุชิดอยากให้อ่า เฮ็ด เฮ็ดอันก็ออกมาหน่อยนึงเพราะว่าเฮ็ดเพื่อไว้แบบยามฝนแบบนี้คันฝนลิน ฝนลินฝนหยังมันก็จะได้มีบ่อนอ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮ็ดไว้บ่อนใดบ่อนนึงพอดีบังฝนอันนี้ก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยก็เคยแนะนำให้เฮ็ดแล้วบ่อนนี้ก็ หรือว่าเฮ็ดบ่อนใดบ่อนหนึ่งก็ได้พี่น้องเพราะว่าคือบัดฝนลิ้นแบบนี้แล้วนี่ ฝนลิ้นมานี่สิเฮ็ดกินอยู่ไสบาดนี่ สิพากันนั่งอยู่บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องเลยเนาะ อืมโห น้ำก็ เบิ่งเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องยันแบบมีน้ำขังน้ำหยังยันว่า สิเฮ็ดให้มียุงมีหยังหลายพี่น้องเลยเนาะ อืม มันก็สิมี นี่แหละนี่ก็แถวๆกกอกกกล้วยนี่แหละบอลที่ว่ายุง บอนตีนรถหันพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวเวลาสิให้เบาเก้าเก็บออกไปเนาะแถวนี้เนาะ โอ้น้ำพี่น้องเอ้ย อังทีบ อ่าเถอะ เดี๋ยวบางเทื่อตอนเที่ยงก็สิได้ซื้อมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปซี่นี่ยันไปทางใดบ่ได้ละ เนาะคนกับแนมบ่เห็นหุ่งไง โอ้น้ำ น้ำเต็มเลยทุกคนเลย อืม เต็มที่เพราะน้ำนี่ เนาะ อืม บริเวณเฮือนกับสี ก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคนเอ้ยเพราะว่า มันก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดแบบนี้ นี่บ่อนด่างไฟนี่ก็เปียกเบิด ย้อนหยังนี่ย้อนบ่มีอ่า บ่อนบังบ่อนมุง เนาะ นี่กับบ่อนเก็บน้ำบ่หรือว่าบ่อนหยังอันนี้ เฮ็ดให้เกิดยุงเด้นี่ แบบนี้ อืมคนเช่านี่ใช่เพิ่นถอกออกเบิด คนเช่านี่สิถอกออกเบิดแถวนี้ นี่ น้ำนี่ บ่อนให้ยุงไข่รถเลยนี่พี่น้องเลย อืม คือว่าแล้วเนาะผู้เฒ่าบ่เห็นหุงอยู่กับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิฝนเช้าก่อนแล้วจังสิให้บอกก้าวเพิ่นมาอันนั้นมาเก็บกวดให้หาบอกก้าวมามาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยบอกเพิ่นเต่าไผ่นี่แหละเห็นบอกข่อยก็อยากให้เฮ็ดแต่ที่แรกพูนพี่น้องเอ้ยอืมคันว่าผลลิ้นนั่นนี่สิเฮ็ดแนวใดด่างไผ่มีแต่ตูบอันนี้บ่ได้ได้ตูบน้อยตัวนี้สมมุติว่าผู้อ่าสมมุติว่าคือยูทูบเบอร์กะบ่มีไผมาบาดนี้ฝนตกมันนี่ไผก็มาบ่ได้ได้คันว่าบางคนคันมีแต่รถจักรบ่มีรถใหญ่ก็มาบ่ได้สมมุติว่าเจ้าสิกินหยังคันว่าบ่ได้ซื้อของมาฝากอ่าพี่น้องเนาะอันนี้ก็เสาไฟฟ้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเสาไฟฟ้าที่ว่าบ่เก้าอ่าเตรียมไว้เนาะมันก็เป็นเสาแกนบ่เก้าเพิ่นเลือกเอานะพี่น้องเอ้ยเบิดมือแล้วมื้อนี้อืมเดี๋ยวให้น้องไอเดียกินแล้วก่อนจังลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งทั้งหลังห้องน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นจะได้ก็ยังมีเครื่องของอ่ามันยุ่มมาย่วยเนาะเพราะว่ามันก็คือว่ายังบ่เข้าที่เข้าทางหลายอ่ากับพังเบิ่งว่าเพิ่นมือใดเพิ่นสิตั้งเสาตั้งหยังนี่แหละทุกคนเลยเนาะว่าเพิ่นสิย้ายตูบไปทางพี่ย้ายตูบมาพี่แล้วก็ก็สิให้บอกเก้าให้ให้เฮ็ดอ่าเฮ็ดเฮือนไผให้เนาะพอได้เฮ็ดแบบว่าคันฝนตกก็พอได้บ่อนหนึ่งเข่านั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็หนึ่งเข่าก็บ่ได้ได้สิไปหนึ่งอยู่ใช่นี่อ่าเพิ่นเว้าแล้วตายคิดบาปพี่น้องเนาะตายที่ต้นอ่าลูกนั่งลูกนั่งเบิดคืนว่าซั่นเด้คันว่ามันแห้งก็ลุกมานั่งฝนก็ได้คันว่ามันสีกะคอยอยู่ห้วยนี่ก็นอนได้เพิ่นว่าอืม อิ่มแล้วบ่
นี่แมว
อ่าคุณคุณกินอิ่มหรือยังคะ
ไปกินแล้วค่ะ
อืมคุณกินน้ำหรือยัง
ยัง
ยังไปคือบ่กินซะ กินข้าวแล้วก็กินน้ำเลยลูก
พูดน้ำ
ให้ให้ผมเย็นให้ไหมคะ
นะ
<laughs> อ่าให้ข่อยลิ้นให้บ่เบิ่งบ่ลงมาก็ได้อาสิตักให้อยู่นี่แหละให้ข่อยเด้อ ให้ข่อยเด้อขึ้นเทิงรถจ้าน่ะ จอกอันนี้บ่จอกอันนี้บ่
บ่บ่ก็ นี่ในปากก็ หนักบ่
โอ้ติด
เบา
ปะปะโอ้ดิพี่น้อง
เห็นบ่ประเทศนอกเห็นบ่ เห็นบ่หาเห็นเดินจากประเทศ หลายประเทศได้เบิ่งเฮา
บอ
เห็นบ่ ประเทศนอกประเทศไทยเพิ่นเบิ่งเฮาเห็นบ่
ตัวเล็กนั่นน่ะ ถ้าลงพุ่นจะเห็น
อ้าว
ก็เห็นเป็นกันนะ
อ้าวนี่นี่
บ่สิบยากมากก็ยังเห็น
อืม
แต่เราเนี่ยไม่เห็นได้
<laughs>
อืมแนมเบิ่งบ่เห็นบ่
บ่เห็นแล้ว
อ่ะกินกินน้ำนี่
คืนกุดยาตกไอเดียบ่เห็น
ประตูเห็นสวย
อืม
น้องไอเดียเห็นพูดประตูพูด ประตูเห็นสวย
อ่ะกินในแม่น้ำนะ ล้างมือพร้อมเด้อ อ่ะ
เออ
อีล้างกระเดออกมาล้างรถ
เอ๊ะล้างมือล้างมือ
ยากน้องเอ้ยคันว่าฝนตกนี่แห้งเปื้อน อืม เห็นแล้วเห็นแล้วผ้าเช็ดมือเพิ่น มีแต่ให้เจ้าพยายามสะอาดเด้อลูกเด้อกระตนกระโตเด้อ
โดย
ผ้าพอกผ้าแพรนั่นคำว่ามันแดดกะ ซัก แพรเช็ดโตนะ มันชื่อมาให้นะเด้อ
โดย
มันเหม็นมันเน่าบ่เอาได้เลย
แม่นแล้ว
หากแต่ว่าก็คือว่าแล้วมันยังมันอยู่มันยะอยู่ทุกคนเลย
มัน
คนลิ้นไปสิแห้งกระเต็กบาดนี่
มันอยู่ยากแล้วมันบ่มีกีบมันอยู่นะ
อื
จัดสรรไว้ก็มันเปียกมันหัว
ม แต่ช่วยในไรเครื่องลายบาดนี่
แต่ยังบ่ทันได้เป็นระเบียบเพียงพอ
บอนสิหนึ่งเข้าก็ยังบ่มีบาดนี่เนาะ
บ่แล้วบ่มี อ่า จะจัดแบบว่าจะให้มันเป็นนั่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่สิเฮ็ดจังได
มันคือมันน้อยมันหอม
คือว่าจะ น้อยหอม
มันมายุมายะพี่น้องเอ้ยกะ กดไปก่อนเนาะ
เอาไปพอ
อืม
ว่ามันกว้างมันขวางแล้วจึงจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มันงาม พอกับผู้นึงให้มาถ้ามางามมาให้มันบ่ให้หกได้เหือนหกเรือน
อ่า <laughs>
บางคนเห็นเฮือนใหญ่ก็ใหญ่คือ
ว่าจะเข้าไปหาชอกทอดขาไก่ให้ก็บ่ได้เข้าเลยเว้ย
เอาอันใหม่ก็ได้
ฝน ฝนตกแห้ง ชื่อข้าวจี้นี่ก็แวะชื่อข้างทางเด้บ่ได้เข้าตลาดเด้ แวะชื่ออยู่ข้างข้างหนทางเด้
เลย
คันเข้าตลาดบ่ได้มันฝนตกแห้ง
แม่นมันตก
ห้านหยังก็ยังบ่ได้เปิด
เอาอย่างก็เอา
บ่เขาสิชอกให้เจ้ากินอยู่ทอดไก่นะ มันต้องมีอยู่ตลาด
มันยังก็
เลย
ทอดไก่เด้เพิ่นอยากกินทอดไก่
โอ้ยที่แคบที่ยังบ่มานะยังบ่ได้กินฮะ
ทอดไก่ใช้แป้งกันบ่
บ่กินนะ
อ่า
เจ้าบ่ไปชื่อนะ
แต่ว่าเห็นคิดอยากก็ชื่อว่าจักบ่
เพิ่นมามื้อนั้นเข้ามามื้อนั้นก็บ่เห็นว่าสิกินหั่น
อ่า
บ่กินข้าวต้มเลียดเด้อข้าวต้มเค็มอะไรเด้อื
อ ม
ต้องเข้ม
และ และเพิ่นบ่จักได้ยาก
ข้าวต้มกับยามมันนั่นพุ่นแหล้วจังมียามกุดจีนพุ่นแหล้ว กุดจีนตุดเวียดพุ่นแหล้วจังมี เดี๋ยวนี้เขาบ่เฮ็ดยามนี้นะ อืม ใช้เวลาฝนตกเมื่อคืนนี้เจ้าเห็นอะไรเจ้าเอาเสือตุ่มบ่จะเห็นอะไร
ครับผมดุ้ม
เห็ดคือกินเจ้าเห็นอะไรเสือจ้ะ
นี่
<laughs> เออ
จิกนอนเลย
อืมใช้เจ้าอยู่ใช้เมื่อคืนนี่จะอยู่ทางไหนอยู่ทางในบ่ อ่าระวังเลยยับไปลายมันลุไปทั้งทั้งเทิงเด้
บ่ บ่เป็นหยัง
อืม
เปียกหมด
หัวบ่ได้เปียกบ่
เปียกโอ้โห เปียกหมด
อืม
ฟังเลย
อันนี้
ฮะ
ตรงไว้
คันอย่างคัน ตีนบ่ คันเลยอย่าลงไปเด้อน้ำแบบคันแบบนี้ฝนตกมานี่นี่เปื้อนได้นี่ อ่า เปื้อนคืออย่างนี้ได้นี่น้ำแบบนี้เด้อลูกเด้อ
ว่า น้ำทางไหน
อืม เมื่อวานนี่กับพาบอกเก้าเจ้าไปแปลงรถไทย เครื่องยังบ่ครบเดี๋ยวมื้อนี้แหละซื้อเครื่องอุปกรณ์มาให้เลย
โดย
อ่าสิได้ เพิ่นสิได้เฮ็ดนาเจ้าสิได้มีข้าวกินนะบัดนี้ครับพ่อเฒ่า
โดย
ยังสิบ่ได้อะซื้อข้าวกินเพิ่นก็สิได้แบ่งให้นำข่อยบอก
โดย
ข่อยบอกให้แบ่งให้เจ้านำข่อยว่า
โดย
อืม เจ้าสิไปดำซอยเพิ่นอยู่บ่
ดำ
ดำนาเด้ เพิ่นเคยไปอยู่บ่นานี่อยู่ทางใดนา
ทั้งคู่
นานี่แม่นนามูลพ่อเฒ่าบ่
บ่นาเมีย
อืม
พ่อบ่มี บ่ได้มีให้บ่ได้มีนา มีแต่ดินเฮือน นะ
ยาดำ
ยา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 
เอาลงลูกเอาลงปลาลง
ยา
ท่านเลย
คันยุงกัดประจักบ่ ฮะ
มันเป็นตุ่มน้อย
ตุ่มยุงแล้วนะชียังชีว่าแกงหัวอยู่ ระวังยุงไฟนี่ยังใช้ได้อยู่บ่นี่
มันเข้าพูน
หืม ไฟยังใช้ได้บ่
ไป
ไฟผ่าน
ไปได้แล้วมันเขาเสีย
จนแรงแล้วเขาเสียบให้
ที่
ตอนแรงบ่เพิ่นจังเสียบให้
โดยต้องเวทแล้วเพิ่นทอด
ทำนี้
กลางเว้นแล้วเพิ่นถอดออก
ทำนี้
อืม เอาอดเอาเนาะเจ้านายเพิ่นก็มาต่อให้แล้ว
มาเกี่ยงเชียงเงินให้เลย
อ่าบัดเจ้านายนี่ฉันเบิ่งเทื่อผลเช้านี่เนาะเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้ดอก
แม่นล่ะคนเช้านี่คนสิมาเฮ็ดให้
อืม
แต่ว่าโทรถามมาแล้วมื้อนั้นก็เพิ่นว่า มันขึ้นไปแพ็ก
เอาคันสมมุติว่าสิเฮ็ดเฮือนไผนี่สิเฮ็ดทางไหน
คือว่าเพิ่นว่าเว้าบ่ถูกแล้วให้เบิ่ง ตั้งบ่ได้ขึ้นก่อน
บ่แล้วเฮาก็เฮ็ดพุ่นแล้วเบื้องพุ่นแล้วสิเฮ็ดทางใดเบื้องผู้เฮ็ดแถวใด หรือว่าเฮ็ดข้างห้องน้ำบ่
นั่นแล้วจะว่าคำว่าตั้งเฮือนเฮือนบ่ได้ขึ้นก็คือว่าอ่านบ่ได้
คันบ่มีเฮือนไผชื่อเจ้าสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นะได้ยามฝนตกแบบนี้
นั่นแหละจะเฮ็ดเรือนไฟหั่นแหละ
อ่า บางเทื่อผู้ยูทูบเบอร์ก็บางคนเพิ่นก็มาบ่ได้เด้คันยามฝนตกทีเทื่อเพิ่นขี่รถจักรเพิ่นมาบ่ได้
แม่น บางเทื่อ บางเทื่อก็เฮ็ดข้างนี่ก็มีนี่
อ่า
เพราะว่าดินนี่มันเป็นแจอยู่ตรงนี้มันกว้างอยู่เด้
แจทั้งหลังนี่
แม่นมีทางคอกล้วยพวก แต่ว่าเฮือนเฮือนใหญ่นี่สิไปนี้ แต่มันยังมันว่างยังหลายอยู่ก็พอ ไปได้
อืม
นี่สิเฮ็ดทางนี้
มันก็กล้วยได้ซะ
กล้วยคนออกหมดแล้ว
ก้นออก อืม
คนออกที่ไปปลูกให้ลูกไปปลูก ให้เขาปลูกอยู่
เพราะว่าแบบนี้แหละนี่เฮ็ดกินหยังนี่ฝนตกนี่
บ่ได้
คันว่าสิหุงข้าวกะ ไฟผ้ากับบ่มีบาดนี่
นี่ไฟฟ้า
อ่า สิพากันนั่งชอง เฒ่าตาลานอยู่นี่บ่
เตาก็พกไว้อยู่
อ่า
สินึ่งข้าวก็ยังนึ่งบ่ได้เลย
คันว่าได้มุงมื้อนั่นก็ได้ดังไฟได้เด้มื้อน่ะ
นะ
เอาเอา
พยายามจะว่า ทางเพิ่นสิมาได้บ่มื้อนี้จะว่า มาให้เพิ่นวัดแทกนี่นะเบิ่ง เฮือนนี่นะคนขอบ
เออคันผู้ใดเพิ่นสิตั้งให้กะบอกเพิ่นว่า อยากให้เพิ่นตั้งให้ไว้แน่กะเพราะว่าย้อนว่านี่แหละผ้าพลนี่แล้ว มันบ่มีบ่อนอยู่เลย
นั่นแหละ
อ่าเจ้าเจ้าจะจังได้อาสิเฮ็ดเตาไฟก็บอกเพิ่น
มื้อนี้มื้อนี้ออกใหม่
เนาะ
อะไรบ่
บ่ฮู้คือกัน
นี่ออกใหม่คำนึงวัดยังมื้อ
อ่ามือมือวานชื่อนี่วันศีลออกไม่อ่าสองคำบ่มื้อนี้
แม่นบ่
เอาก็บ่จักคือกัน
วันพุธวันพุธบ่
อ่าแม่นบ่วันค้านมื้อนี้
มื้อนี้ได้
จักวันยังบ่จักเขาก็ได้
โอ้วันพุธ
ลืมมื้อลืมวันบ่ได้เบิ่ง
วันพุธ แฮมออกไม้คำหนึ่ง
จังว่า
ออกไม้คำหนึ่งบ่เป็นแฮม
อ่า
ออกไม้
หามือบ่หามือหายามตั้งเสานะบ่ อ่า อ๋อได้เสียงาม
ออก ออกอันมือไปโรงหมอเด้อ ไปผ่าตัดนี่วันพุธนี่เนาะ วันพุธแล้วก็วันพฤหัส ต่อมาก็วันศุกร์
แล้ว
วันเสาร์วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคาร วันพุธ
จักเหล่าเพีย
รวมแปดมื้อแล้วเนี่ยรวม
วันค้านมื้อนี้นะ
วันคาน
อืม วันพฤหัส วันพุธมื้อนี้วันพุธ
วันพุธกับมึงว่ะ
วันค้านข่อยเบิ่งในปฏิทินนี่สิวันพุธนะใด
แม่นบ่
<laughs> แม่นข่อยเบิ่งในโทรศัพท์นี่
แม่น
อืมอ้าวไม่ยากหรอก อ้าวจะไปเวียกต่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
โดย
เจ้าอย่าไปตากฝนนะลูกเด้อ
โดย
อ่านุ่งเสื้อยาวๆแขนยาวสิแล้วคันหนาวก็ได้ หากยังมายุมาหยะเนาะจักแมงวันบ่จักยุงแหละแบบนี้คันฝนตก
บ่จักแลครบหมดแล้ว
อ่าเอาสบายดีเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
ได้ สบายดี
สบายด
สบายดีลูกอ่า
ี
โอ้พี่น้องเนาะ อ่าสบายดีอีกเทื่อนึง อุ้ยเบิ่งแล้วก็ ดูตนอยู่พี่น้องเนาะดูตนน้องไอเดียเนาะเพราะว่า มันก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ยเนาะคันเวลาคือฝนตกแบบนี้นี่ บ่มีฮอดบอลอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ยุมาเนี้ย อ่าบอลเฮ็ดกินบอลดังไฟหนึ่งเข้านี่ก็บ่มี ที่แรกข่อยบอกให้เฮ็ดแล้วแต่เพิ่นว่าสิตั้งเสาตอนตอนนั้นก็เลยข่อยก็เลยอย่าเพราะคือแบบนี้แล้วข่อยคิดไว้นะเนาะเพราะว่าคันว่าตั้งเสาแล้วแล้วจังมั่งออกก็ได้เนาะมันก็ พอแต่ว่าให้บ่ก้าวเฮ็ดมุงซื่อนะพี่น้องมุงให้ มีบอลหนึ่งเข่ามีบอล ต้ม บอลเฮ็ดกินว่านซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า คือไปเบิ่งก็ บ่จักยุงบ่จักแมงวันแหละก็บ่ติเพราะว่ามันก็หอมพี่น้องเนาะแต่ว่าน่าสงสารที่ตัวน้องไอเดียเนาะ แต่ว่าก็เพิ่นเด็กน้อยเนาะก็ความยังน่าฮักอยู่พี่น้องเอ้ยก็ มันถามเพิ่นเนาะก็ไปไต่ตนเพิ่นเนาะว่าเวลา เวลาแห้งก็ลุกมานั่งเวลาฝนแห้งฝนพระนะก็ลุกมานั่ง เวลามันห้วยมันบ่พระก็ นอน แต่บนอยู่บนนอนก็แบบว่าก็เปียกก็ชุ่มหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ อันใดก็ เป็นกำลังใจให้น้องไอเดียในเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ให้น้องอดทนไปก่อนเพราะว่า น้องก็ยังบ่ได้เฮือนพี่น้องเนาะ ตุชิตก็สิมาหาน้องทุกมื้อเลยคันว่าตุชิตยังบ่มาก็คือยังบ่ได้กินหยังได้นี่พี่น้อง ยังบ่ได้กินหยังเฮ็ดกินบ่ได้เพิ่นว่าเพราะว่า ฝนตก บ่มีบ่อนดังไฟว่ะ คันตกไปนี่ฮอดเที่ยงอีกสิกินหยังตอนเที่ยงก็ยังยังบ่ได้กินเลยพี่น้อง อ่าชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ อันโตนอยู่ก็ช่วยได้สำ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะตุสิก็ได้ บางเทื่อตอนเพลก็สิซื้อแนวกินมาให้กิน เนาะคันว่าฝนบ่เซาก็ได้ โอเคพี่น้องเนาะตุสิก็สิได้ไปเวียกต่อบัดนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากหาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตุชิตมาโดยตลอดเนาะทุกคนเนาะตุชิตก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเอ้ย อ่าจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบิดสุขสุขคนเด้อโดยพี่น้องถ้าหากว่าผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องไอเดียนอกกับพ่อเฒ่า ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าวัตถุหรือว่าเงินค้ำหรือว่า ไม่อย่างต่างๆเนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือก็ติดต่อหาตุชิตได้ตุชิตสิเป็นสะพานบุญให้ ติดต่อมาทางไลน์หรือว่า ทางเฟซก็ได้พี่น้องเพราะว่าตอนสิเข้าเปิดคลิปเข้าไปก็สิมีเฟซกับไลน์ตุชิตเนาะเด้งขึ้นมาบอกอยู่มี ไอ ดี มีชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็สิความรับพระจากพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็ตุชิตก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง